สวัสดีครับ วันนี้มามู Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Raise a Pochita นะครับ นี่พีเอฟซีมาเล่นด้วยนะที่เล่นได้กันแค่2คน เพราะว่า เราตั้งรหัสไว้นะซัดเลย ตั้งรหัสได้นะ ต้องกด private ก่อนนะ กด private ติ๊ก private แล้วก็ตั้งรหัส loading Pochita นั่น Hi I'm Power welcome I will be showing you start with the video อ๋อ อะไรอ่ะ ขี้เกียจอ่านอ่ะ
Click on Pochita
เฮ้ยเสียงน่ารัก เนี่ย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 น่ารักอ่ะ
โอ้ น้องน่ารักเกินไป
จริง โห ในหนังน้องไม่ได้เสียงนี้นะ น่าจะใช่ เพราะในหนังมันไม่น่าจะเสียงนี้หรอก ในหนังมาดูน่ารักก็จริงแต่มันไม่น่าจะเสียงนี้หรอก หนังเลยเสียงนี้ หนังเลยมีสัตว์เลี้ยงของชันซอแมนน่ารักขนาดนี้ของชันซอแมนต้องเป็นแบบน่ากลัวดิ เฮมจี้มาช่วยกันเร็ว
โอเคแล้วนะ เราช่วยคลิกน้องใช่ไหม
ใช่ ซื้อชันโซแมนใช่ไหมเนี่ยร่างที่ยังไม่เปิดเพราะว่าเคยเห็น เนี่ยเสียงแบบ น่ารักอ๋อ เฮโยเลนให้กันกี่บาทอะ พี่มิวซี่กดแล้วก็ลูบหัวมันนะถ้าพี่มิวซี่จะลูบหัวเพราะว่าเมื่อกี้ลูบหัวมา ถ้าทุกคนจะลูบหัวนะต้องกด E ด้านหน้ามันนะเฮ้ยฮังกี้ ฟุต อีเฮเฮเฮ มากินอาหารแมว กำลังคิดอยู่เลย นี่ซี่ช่วยกันกดแล้วพี่เอ็มซี่ลูบหัวมันหน่อย
โอเคเรื่องหัวน้อง
เนี่ยต้องลูบหัวด้านหน้านะลูบหัวอย่างนี้เนี่ยด้านหน้า
อ๋อโอเค น้องพันหน้ามาหน่อย น้อง
กดรัวๆ ตัง โอ้ วิ่ง ไป อ่ะให้ดูวิ่งแหละกด เพราะเมื่อกี้เขาเขียนว่ากดทีนึงได้2 บาทก็ว่าไหมเขาเขียนว่ากดได้2 บาทจริงอันนี้เห็นจากตรง นี้นับดูด้านล่างอย่ามี Pochita วิ่ง อ๋อแกน บอกวัน บาทเรียกว่าบาทละกันเบอร์คลิก กดขออาหาร เตรียมอาหารให้ เราจะเลี้ยงแบบดีๆ หู อะไรเนี่ยมาสะบัดตังตั้งเยอะ นิวซี่อย่าค้างสิ ช่วยกันทำหน่อย
กำลังอ่านอยู่ในเนี้ย กำลังอ่านตรง shop ตรงเนี้ย ของไม่ได้ซื้อเยอะมากเลย
ใช่ หลักสูงด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้น
สูงสุดคือ 800M
แอ บเข้ามาดูราคาแล้วก็ออก แล้วก็อยู่ดีก็บริจาค ซาบอิงแล้วก็ตายแล้วก็โดน Pochita เตะออกจาก map แบบใช้ขาแบบสุดสวยเตะออกจาก map ทุบ เลย
น่ารักคะเนี่ยเกม
แฮมซี่ช่วยกันลูบหัวอะไรหน่อย
โอเคเดี๋ยวลูกหัวน้องน้อง น้อง
เนี่ย
น้องน้อง น้องน้องลูกหัวน้อง
ใช่น้องใส่น้องไม่รัก
ถ้าเกมนี้เพิ่มเสียงการเดินออกมาอย่างเช่นเสียงเดินบนไม้มันจะโอเคมากเลยเสียงเดินบนพื้นผ้าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
เราซื้อ 400แล้วกันเอ้ย 200ก่อนแล้วก็ซื้อ100ไม่พอ
อินมาก
กดทีนึงได้กี่บาท
เออ น้องน้องน้อง เราต้องให้น้องอยู่กับที่
กดทีนึงได้4 บาทอ่ะตุ๊กตาเพิ่ม คืออะไรเนี่ย ตุ๊กตามาเพิ่ม save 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 หรือ destroy
ต้อง save เกมมาเยอะทุกคน จริงๆเป็นอนิเมะแค่เรื่องเดียวไม่ใช่เหรอแล้วมันต้องมีอนิเมะเรื่องอื่นเข้ามาปนด้วย
เฮฟซี่เร็ว
ไอ้นั่นนะขอดูก่อน
ช่วยกันทำหน่อย
อะไรวิวอัปเดต อ๋อ อัปเดต for the new
เมื่อกี้กดผิด
the game
กำลังเหม่อดูภาพน้องสุดน่ารักที่เป็นแฟนอาร์ตตรงนี้
ทำไมห้องนี้เข้าไม่ได้อะมันคือชั้นสองเหรอ
เบส แล้วก็อาหาร ซื้อได้แค่นี้
เสียงน้องน่ารักมาก
จริงเสียงเหี้ยวก็นึกว่าเฮ้ย เราปลดเข็มอื่นเหรอเนี่ย
ฮะ
อ๋อ แต่ก็คิดว่าเอ้ย
โกลเด้น Pochita หืม
มัน ตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยเราอ่ะ มีคนให้ เกมเราใหม่ก็คิดจริงอ่ะ เสียง Pochita นี่มันแบบ แต่บริจาคแบบเฮ้ยเหมือนมีคนให้เกมมาใหม่แล้วอยู่ดีมันก็เปิดเอง มันเกมทันซอแมท
มันเป็น shop ที่ว่า
พี่แม็ปซี่ช่วยกันหน่อย
มันต้องเสีย Robux เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนาะ
เออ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 เอ้ย เอ้ย
นั่น
แพงจัง
เสียงน่ารักมากเลย เฮ้ยน่ารัก
รับขอตังค์100รับ <gasps> เงียบซี่ช่วยกันหน่อย
เลย
กำลังดูคิดอยู่ ว่าเมื่อไหร่แล้วจะ โอ้เมื่อไหร่จะเก็บตังค์ได้เก็บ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 เย้ อะไรอะ ตั้งติงติ้งตอง อะไรอะ
มืดแล้ว
เฮมซี่มาเร็ว
ข้างนอกออกไปไม่ได้ด้วย
ต้องมีกุญแจก่อนเปล่า
มีกุญแจหรือเปล่าล่ะเกมนี้อุ้ยมีเอลกาโตอยู่บนหัว
ก็ซื้อมาแล้วไงเนี่ย
เอลกาโต
เฮ้ยทีนึงได้9 บาทหรอโห
น้องหลับน้องหลับ ช่วยกันกดเลย
โห
น้องหลับ ช่วยกันกดน้องหลับ
จริงจริงช่วยกันกดช่วยกันกด ไม่ให้มันคูณ 0.5 มันนี่ ให้มันคูณ1นี่แหละ
จริงๆเราลงไปเรากดน้องไปได้นะ
ใช่รู้แล้ว ดูดิดูดิ เอฟซีน้องหิวแต่ให้น้องไปกินก่อนเนอะ ถ้าน้องตายขึ้นมานะความผิดพี่แม็ปซี่เลยนะ
เราอยากกินแต่เราก็พยายามกั้นไม่ให้น้องไปกินอ่ะสงสารน้อง
เอฟซี่อยากให้น้องตายเหรอ
เออไม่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 น้องน่ารักขนาดนี้เราไม่อยากให้น้องตายหรอก
วันกว่าแล้ว
เดี๋ยวช่วยหาเงิน
ซื้อหมามาดีกว่าไหม
เงินแบบ infinity พี่ช่วยหาให้ไง เอ้ยเสียงน้องเหมือนหมาเลย น่ารัก
ซื้อหมาแล้วอะไรอะเมื่อกี้ก็ซื้อหมาแล้วอะซื้อหมาอะไรอะ ซื้อหมาช่วยอะไร
ไม่เห็นมีหมาเลยสักตัว
จริงก็เนี่ยกดซื้อแล้วอะ ขี้เกียจอ่าน ฮะฟุต MEC มีซีคนแรก ฮะ what
ตัวเนี้ยนะ
ฮะ อะไรอะ
เอาหัวใจซอมบี้เขาเบลอ จะไหน
โอ้ไม่ได้อ่านเลยเห็นก็ ว่าซอมบี้ ไม่ใช่ช่วยกันกด ไม่ใช่ช่วยกันกดเลยจ้าไม่ให้น้องไปไหน วิธีไม่ให้น้องไปไหน
น้องต้องอยู่กับที่
ใช่
เงินออกมาเยอะมาก
เก็บ
เป็นพันแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห ไปเก็บไปซื้อของก่อนให้ซี่ไว้ก่อน น้องหลับน้องหลับเวลานี้ไม่ต้องซื้ออ้าวก็ตังค์ไม่พอด้วย อ๋อหลับหลับหลับแล้วก็
เอาเลยเอาเลย
โอ้2,000 กว่าแล้ว ซื้อ power ได้แล้ว โอ้ power เกณฑ์บวกคูณ4มันนี่โห
เธอมากินอาหารรัวๆ
แล้ว power เอา
ฮะ
อ๋อน้องหมาตัวนั้นหรือเปล่าที่เราซื้อมา มันจะใส่อาหารให้เรารัวๆนี่ไง น้องหมาเอาใครอะ
เฮ้ยเราอยู่บนโต๊ะ Pochita ง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่เคย อ๋อจำได้แล้วตอนที่เข้ามาดูของว่าของมันมีอะไรเยอะอะแล้วก็ลองเหยียบหัวแล้วมันเหยียบได้
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวพี่ทำเอง พี่จะช่วยให้น้อง Pochita มีเงินออกมาเยอะๆ โอ้โห6,000แล้วโอ้โอ้น้อง โอ้โห
น้องทำให้เรารวยมาก
มีเอลกาโต้อยู่บนหัวดีๆขึ้นเยอะเลยนะ
โอ้โห ดูดิ
9,000แล้ว เกือบ10,000แล้ว
อู้10,000อู้ ultra dancing แบบคลิก ultra click อู้10,000
Auto clicker เหรอ
หยุดคลิกก่อนพี่เอฟซี่ หยุดคลิกพี่เอฟซี่หยุดก่อน มีการคลิกเองแล้วมันก็คูณ3คลิกคูณ3คลิก เอาคูณ3โอ้โหดูน้องเต้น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 เลย
เงินเงิน
ผมเป็นคนเก็บเงินนะครับ
หิวเงิน
คนหิวเงินนะครับ เย่เอ้า
น้องหลับน้องหลับน้องหลับ
ร้องไห้ <laughs>
ต้องเอา
มา
รูบี้ให้กับ ผู้หญิงคนนั้นอะ เราอาจจะไม่ได้รู้อะไรมากนะเพราะเราไม่ได้ดูชานซอแมนไง
ใช่
เราไม่ได้ดูชานซอแมน
ไม่เคยดูเลยแค่เคยเห็นหน้าตาชันซอแมน
ใช่เพราะมันหน้าตาโหดเกินไป
นะแค่เคยเห็นหน้าตาชันซอแมน
เราเลยรู้จักตัวละครไม่เยอะไง
เอ้า ซื้อไม่ได้ ซื้อเหรอ อันนี้ซื้อไม่ได้ นี่คือซื้อแหละ โอ้โห
เงินเยอะมากเลยจะได้เก็บไปพี่มาเซ่
โอ้โห โอ้โห พี่เอฟซี่อะไรเนี่ย อือหือ อือหือ อะไรเกิดขึ้นเนี่ยของที่บ้านนี้
หวังว่าโปจิตะน้องจะไม่หนักนะ
เอ้า กูว่าทำไมหาตังช้า คุณ 0.5 ไม่ให้ไปไหน
เออเออเออ น้องเหมือนน้องอยากกินอาหารแต่เราไม่ให้น้องไป
จริงว่าเรานี้ใจร้ายใจดำมากเลย
ต้องให้มันเกินเส้นนั้นมันถึงจะดีอ่ะ
โว้
เฮ้ยเป็น20,000แล้ว
เซฟ
ต้องเท่าไหร่ต่อไปพี่โมเสส
ไม่รู้ว่าจะเอ้ย 20,000 20,000 เอ้ย น่าจะซื้อได้นะ ต้องให้คูณ1เห็นไหม ถ้าเป็นแบบ1พี่เอฟซี่ช่วยลูบหัวด้วย
ลูกขอน้อง
นี่ไง 25,000
แล้วก็คลิกต่อ น้องหลับน้องหลับน้องหลับ น้องหลับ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 เวลาทองนาทีทองเร็วเร็ว
น้องหลับ
น้องกันทุกคน
ลุมน้อง หยุด delete เกมไฟล์อ่ะ โอ้โหมากินน้อง หน้าขึ้นเลย
อันนี้เม็ดมังกรไม่ใช่เหรอ
ไอ้นะ
อันนี้เม็ดมังกรไม่ใช่เหรอมาจากไหนอ่ะ
โอ้จริง
อันนี้คือเชนซอแมน
ใช่เราซื้อ
เรา
อ๋อ ค่าจ้างเขาว่าทีละ1 นาที
จองเลนให้เขาได้
ทีละ1นาทีก็เราก็
โอ้ Pochita ออกมาเยอะ
โห ขอบคุณมากเลยพี่พี่ทำให้เราได้ตังค์มากขึ้น
รูปชุดได้ของบ้าง ต้องการรูบี้
โอ้โหนักเก็บตังค์ครับ อือหือ นี่ไงเมดมังกรที่พีเอ็มซีบอกอะมาจากคนนี้
อยากได้แอนเจิลอะ แอนเจิล
ใกล้แล้ว ฮะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
แอนเจิลเป็นน้องสาวของมาคิมะใช่ไหม
น่าจะผมไม่รู้
ไม่มั่นใจ
I don't know IDK
<laughs> มันเอาอนิเมะเรื่องอื่นมาปนด้วย
จริง
เมดมังกรจริงๆเป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งนะ
นี่มันดาบพิฆาต
<laughs> อย่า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 
ไม่มีอะไรอะไรเฮ้ยอะไรอะไรงงนะ
น่าจะรู้นะถ้าบอกชื่อมันเต็มๆมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เอ็มซี่มาพูดกับผมอะไรก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
เออใช่ใช่เราไม่รู้อะไร อ่ะ
โอ้ตาตาตังตังโอ้ตา ตามูตามูตามูตาตามูตามูตาโกจ้าเฮ้ยเวลาดีนาทีทอง
น้องหลับน้องหลับ รู้สึกว่าเราทารุณน้องมากเลย
จริง
<laughs> ทำไมน้องแบบน่าสงสารจัง
จริง เวลาที่น้องหลับน้องจะโอ้ถึงเวลาโชคชะตาแห่งนรกของพวกเราไม่ใช่สวรรค์ โหกินอะไรรัวขนาดนี้
<laughs>
โอ้โห ถ้าอยู่ตรงนั้นแปลว่ากินใช่ไหมถ้าอยู่ตรงนั้นแปลว่ากินตลอด
โอเคพี่โมเสสสลับหน้าที่พี่ขอเป็นคนลูกบ้าง
ได้ผมไม่ได้รูปเลย ได้ เฮ้ยอย่าไปอย่าไป ฮิปซี่เก็บไปแล้วก็รูปนะ
พี่รูปมันท่าเนี้ย
อ้าว ฮิปซี่เก็บนะเก็บตังค์เอาสลับหน้าที่แล้วเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพี่รูปบอกเก็บก็ได้
ก็เหมือนผมไง
ใช่ไงสลับหน้าที่กัน ออกไปไหนไม่ได้แล้วเจ้า Pochita ไม่อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เอ้า ลูบหัวมันก่อน
ลูกหัว
ซื้อของบ้าง 150,000นะพี่เอฟซีต่อไปอ่ะ ต่อไปเราต้องการ 150,000 save ก่อนนะ ขอ save แป๊บ หน้าตาแบบเศร้ามากเลยเห็นแล้วมันน่าสงสาร เฮ้ยใคร โอ้ยโจ้คนนี้ไงที่เราซื้อ
แองเจิลเหรอเอากับ power เบลอ
เอากดอะไรขึ้นเนี่ย power เขาอะ มันเมื่อกี้มันคือห้องน้ำผู้หญิงนี่ ขอเยี่ยวขอเยี่ยวขอเยี่ยวเสียง คืออ่านไม่จำกัดหรอก คลิปมีไมเลสเพราะว่าทีละ1 นาที เฮ้ยเปิด <laughs> เอ้า อะอะอะ เฮ้ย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 ไม่ได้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 
เออห้องนี้ไม่ได้อะทุกคน
นี่แมปซี ช่วยทำหน่
โอเคโอเคโอเค
อย เดี๋ยวถ้าซื้อ 150,000ได้แล้วค่อยมาอ่านอีกทีนึงดีกว่านะครับ เฮ้ยใครอะเอา เนี่ยถ้าได้ยินเสียงก้องเก่งแปลว่าเขามาตรงนี้เราต้องเปิดประตูให้เขาโอเคนะพี่เอฟซี่
โอเค
ถ้าเสียงต้องนิ่งก็เปิดประตูตรงนี้ โอเคนะ
โอเค
เหมือนเดิมต้องรอ
น้องหลับน้องหลับน้องหลับ
ครบแล้ว
เย้
เย้ซื้อแล้วแล้วเป็นตัวไหน อ้าวมันนอนอยู่ใกล้กันนี่เองตัวมันนอนน่ะ โอ้ my god 250,000เก็บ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  น้องหลับน้องหลับ
โอ้น้องหลับ ไปลูบหัวลูบหัว
แม่น้องไปไหน ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้
ให้น้องไปเดี๋ยวพี่เหยียบบนหัวน้องเอง
ไม่ให้
น้องเกี้ยวกาดอะ
จริง ตังมหาศาล เกี่ยว ตังมัน <laughs> ถ้าทุกคนกินก็ขออภัยด้วยนะเหมือนน้องอึ ใช่น้องอึจริงๆก็ดูสิปุ๊บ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 
พี่โมเซ่อย่าเอามุกเน่าๆตอนนี้มาเล่นได้ไหมขอร้อง
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ก็มันจริงปะ น้องอยากกินอึเยอะ
หืม คนมามีคนมา ใครอะ
เซอร์ เอนจอย
อ่า อืม
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า รุมเขา
อะไรอะ LED light 500 บาท
อ้าว
ไหนอะ Pochita เรืองแสงเหรอหรือยังไง
โอ้ยจริงด้วย
เฮ้ย ทำไมไม่มีเลยอะ อะไรอะ
อย่าดู power นะอึ
<laughs> แต่เขาก็เข้าห้องน้ำมานานมากเลยนะ
ก็เขา ไม่ยอมเอือ
เอาเงินมาเดนจิ โอเค ทำไมห้องเดนจิมันสกปรกขนาดนี้
เฮ้ยน้องหลับน้องหลับ น้องหลับน้องหลับน้องหลับ ไม่ช่วยเลย
ทุกคนเนาะ
เฮ้ยไปอย่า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 ไป Power cat ได้ไหมระบาย power cat ได้ไหม ไม่ออกเสียง
ได้นะ
S กัน ดุนดุน อ่ะซื้อนี้ก่อน อ๋อ What อะไรอ่ะงงอ้าว LED light อันนี้หรือเปล่า
แต่เดี๋ยวนั้นมันแค่500 บาทเองเหรอ
ไม่รู้ อ๋อเขามาเก็บตังค์ให้รัวๆตลอดเลย
ใครอะ
เราไม่ต้องเก็บตังค์เอง
คนเนี้ย
กดเก็บ
เอ้ยน้องมันแค่8%นี่ดีใจมากเลย
หนึ่ง อ้าว หนึ่งสองสามเย่
ทำไมอะ
ก็ไม่รู้ ก็เย่อะก็มีความสุขไงแจกตังค์ได้เร็วอีก เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่อีกรอบเพราะว่า ไม่ได้หมายถึงจะหยุดคลิปนะหมายถึงว่าเจอกันใหม่เพราะว่าผมจะต้องซื้อ 750,000 บวกอีก 300,000 เท่ากับ 1,500,000 นะครับ แป๊บนึงครับขอเวลาหน่อย เจอหาซอมบี้แล้วนะต้องฆ่า
ไอ้ซอมบี้นะ
วิธีการนี่คือต้องฆ่าจากซอมบี้ที่มา ฆ่ามิกุนะ ให้แล้ว ให้อะไรอ่ะ
แล้วไงอะ
cannot wait คืออะไร ไม่ช่วยอะไรหรอ
ไม่มีอะไรแล้ว
นะ น่าจะต้องต่อคลิป2นะเพราะว่าน่าจะนานนะขอบคุณสำหรับการติดตามและชมโม Channel มากเลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับเร็วไปมากเลย